สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอนำน้องหมา ที่เลี้ยงไว้สองตัวมาให้ผู้ชมชมเล่นๆก่อนนะคะ น้องหมา ตัวที่นอนเป็นหมาตัวผู้ ส่วนหมาที่หางเป็นพวงคือตัวเมียนะคะ ตัวผู้ขี้อ้อนมาก มักจะนอนหงายท้อง ให้ตัวเมียใช้ฟัน ขยักขยักเข้าที่เนื้อตัวของแก แกคงจะคันนะคะ หากวันไหนเหงาๆก็มานั่งดูหมาเล่นกันแบบนี้แหละค่ะ โบราณว่าไว้ว่า หากเราเลี้ยงสัตว์อะไรไว้ เรารักมัน มันก็จะรักเราตอบ ซึ่งต่างกับชีวิตมนุษย์นะคะ จิตมนุษย์ยากแท้หยั่งถึง เราให้ใจไป แต่เขากลับไม่เห็นคุณค่าของใจที่เราให้เขาไป มีคำกล่าวไว้ว่า หากศีลไม่เสมอกัน ก็ไม่มีวันที่จะได้พบเจอกัน อย่าไปคาดหวังเลยว่า ใครจะมาเปลี่ยนแปลงตัวเขาเพื่อเราได้ในโลกนี้ จงอยู่ในที่ที่เรามีค่า เหมือนดั่งต้นหญ้าที่อยู่ในทุ่งกว้าง ไม่ควรมาอยู่ในกระถาง ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจช่องหญิงมอสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ